اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำยามเช้าวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อตื่นมายามเช้าแน่นอนละครับเราละหมาดซุบฮีกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับก็สามารถที่จะนั่งสมาธิหรือว่าทำจิตใจให้สงบได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมครับในเมื่อพบกันเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันและ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปร่วมช่วยเหลือครอบครัวที่เดือดร้อนของใครนั้นเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้เรามากันที่มัสยิดอิกอมะตุลอิสลามชุมชนโรงกระโจมตำบลพิมลราชนนทบุรีโดยได้รับความร่วมมือและการประสานงานพร้อมคำแนะนำจากกรรมการมัสยิดในการเข้าร่วมช่วยเหลือผู้เดือดร้อน วันนี้ทีมงานรายการของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณอามีนะห์ยีมาเฟืองอายุ 65 ปีเธออาศัยอยู่บนที่ดินวะกัฟคุณอามีนะห์เข้ารับอิสลามเมื่อแต่งงานกับสามีของเธอ ซึ่งปัจจุบันสามีของเธอเสียชีวิตไปกว่า 20 ปีแล้ว เธออาศัยอยู่กับลูกชายซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไปและลูกสาวมีอาชีพขายลูกโป่งสวรรค์ตามงานต่างๆ
60 กว่าละ65ได้มั้ง
65
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรมีลูกสาวลูกชายรับจ้างเขา
ครอบครัวอยู่กี่คนครับ
3 คน
ลูกสาวกับลูกชาย
จ้ะ
สามีล่ะครับ
สามีเสียชีวิตไป20 กว่าปีแล้วค่ะค่ะลูกสาวก็ขาย ไอ้โป่งขายโป่งสวรรค์ตามงานทั่วไปอ่ะ ได้มั่งไม่ได้มั่งฝนตกก็ ขายไม่ได้ก็กลับบ้าน เป็นงั้น
แล้วลูกชายล่ะครับ
ลูกชายก็ไปรับจ้างเขา
คุณอามีนะเคยขายโรตีในงานต่างๆ แต่ปัจจุบันเธอไม่สามารถทำงานได้แล้ว เนื่องจากอายุที่มากขึ้นและโรคประจำตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมัน ความดัน ซึ่งเธอต้องให้ลูกสาวของเธอพาไปพบหมออยู่เป็นประจำทุกเดือน เมื่อก่อนหน้านี้ตอนแข็งแรงเนี่ยทำงานอะไรครับ
อ๋อขายของค่ะ ขายโรตีขายอะไรตามงานอย่างเงี้ย ทีนี้เราไปไม่ไหวเพราะแฟนไม่มี ก็ขับก่อนนี้สมัยก่อนขับซาเล้งไปทั่วตามวัดตามอะไรเงี้ย บางทีก่อนไม่มียังไม่มีบ้านอยู่ก็ ขายตามวัดแล้วก็นอนตามศาลาวัดก็มีเนี่ยแล้วก็ลำบากค่ะ ลำบากมากมีเบาหวานไขมัน ความดัน
ต้องกินยาประจำไหม
จ้ะประจำไปหาหมอทุกวันพฤหัสเดือนหนึ่งไปหาหมอที
อ๋อเดือนแล้วใครเป็นคนพาไปล่ะครับ
ก็ลูกสาวค่ะนี่ก็ได้ผู้สูงอายุก็ ก่อนนั้นที่นายกให้เดือน15,000ก็ได้ทำบ้านทำอะไรอย่างเงี้ย พอแฟนไม่อยู่แล้วก็ทำเหมือนกันเอง
ครับ
จ้ะก็บางทีก็มีมั่งไม่มีมั่งอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวออกไปขายตลาดนัดบางทีก็ได้200-300กลับมาอย่างเงี้ย ค่าที่มั่ง60 บาท70 บาทอะไรอย่างเงี้ยเหลือกลับบ้าน200อะไรเงี้ย
รายได้ของเธอมาจากบัตรผู้สูงอายุ และเงินรายได้จากลูกชายและลูกสาว ซึ่งก็ไม่เพียงพอในแต่ละเดือน เขาไม่เคยย่อท้อต่อบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้ในครั้งนี้ ทุกวันนี้ เธอยังเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามอย่างต่อเนื่อง เธอละหมาดและขอดุอาให้มีริสกีและสุขภาพที่แข็งแรง ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน พร้อมถุงยางชีพให้กับคุณอามีนะห์เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ท่านผู้ชมครับทุกคนในสังคมนั้นมีหน้าที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ และผมเชื่อว่าการช่วยเหลือนั้นก็ทำให้เราสบายใจและก็ได้ผลบุญเช่นเดียวกันนะครับ ในทุกๆเรื่องถ้าหากว่าการช่วยเหลือเรามีเงินก็ช่วยเงิน มีกำลังก็ช่วยกำลังครับ และเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมพร้อมๆกันนะครับ ในกิจกรรมต่างๆของสังคมมุสลิม ในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ที่ตั้งตรงนี้ชื่อเดิมเป็นชื่อว่า หัวเขาแดงเดิมเป็นพื้นที่ที่ท่านดาโตะมุกอนซึ่งเป็นเจ้าเมืองหรือเป็นข้าราชสำนักของเมืองโยกยาการ์ตาในอินโดนีเซีย ในสมัย ฮอลันดาล่าอาณานิคมอังกฤษล่าอาณานิคมฝรั่งเศส โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอลันดาล่าอาณานิคมที่อินโดนีเซีย ท่านดาโตะมุกอนก็ได้รวบรวมสมัครพรรคพวก ญาติพี่น้องมิตรสหาย และนำลูก3คนมาติดตัวมาด้วย นั่นก็คือโซเลมานขณะนั้นอายุได้15ปีท่านฟาริซีอายุได้ประมาณ12ท่านหญิงฟาติมาก็ประมาณ 7-8 ปีนะครับมาขึ้นฝั่งตรงนี้ที่หัวเขาแดงท่านได้นำสมัครพรรคพวกที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะมีอิหม่ามนะครับและก็มีนักการเกษตรนักการประมงนักการทหาร พอทุกคนขึ้นมาขึ้นฝั่งที่หัวเขาแดงซึ่งขณะนั้นก็ไม่มีประชาชนอยู่เป็นเกาะนะครับมีภูเขาหลายลูกและมีพื้นที่ราบซึ่งเหมาะเด็กกับการสร้างบ้านแปลงเมืองท่านก็มาพัฒนาเมืองหัวเขาแดงจนกระทั่งว่าพี่น้องไทยพุทธที่อยู่รอบข้างอยู่ที่สถิงพระอยู่ที่บริเวณวัดพระโคะพอได้ข่าวว่ามีมุสลิม สายซุนนีดาตุมุกรมาสร้างบ้านแปลงเมืองและสามารถปราบโจรสลัดได้ พี่น้องแถวนั้นก็มาขออยู่อาศัยร่วมเป็นพลเมืองของดาตุมุกรด้วย ราษฎรหรือประชาชนของท่านที่มากับท่านก็เริ่มเดินสำรวจพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่หัวเขาไม่ว่าจะเป็นที่ท่าเสาหรือบริเวณทั้งหมดในพื้นที่ของอำเภอสิงหนคร พอได้ทำเลดีประชาชนก็กระจายกันอยู่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเป็นทหารของท่านดาโตมุกอน ท่านดาโตมุกอนทำหน้าที่ปกครองนะครับแล้วก็มีอิหม่ามมีโต๊ะครูดูแลพื้นที่ตรงนี้ในขณะนั้นพื้นที่หัวเขาแดงรอบๆก็เป็นเกาะนะครับน้ำล้อมรอบและก็พัฒนาเรื่อยมา จนกระทั่งถึงณเวลานี้มีประชาชนรวมแล้วจะเป็นเฉพาะมุสลิมนะครับประมาณ 50,000 ครอบครัวด้วยกันในพื้นที่ตรงนี้ต่อมานะครับพระเจ้าทรงธรรม พอได้รับข่าวจากพระยานครศรีธรรมราชว่ามีมุสลิมมาอยู่และสร้างบ้านแปลงเมืองรายงานไปให้พระเจ้าทรงธรรมทราบ พระเจ้าทรงธรรมก็มีนโยบายอยู่แล้วว่าต้องการจะสร้างท่าเรือเพื่อจะนำสินค้าไปยังประเทศจีนหรือหาช้าง ท่านก็แต่งตั้งให้ดาโตมุกรเป็นเจ้าเมืองสงขลาคนที่หนึ่ง ท่านดาโตมุกรเสียชีวิตในขณะที่อายุได้ประมาณ 80 ปีสุไลมานก็เป็นเจ้าเมืองสงขลาคนที่สองสุไลมานก็พัฒนาต่อจากบิดาสร้าง คูเมืองกำแพงเมืองป้อมปืนป้อมปราการนะครับในขณะที่สงขลาก็แข่งกับเมืองรัฐปัตตานีแข่งกับ เมืองราชธานีทางตอนใต้คือนครศรีธรรมราช สงขลาอยู่ตรงกลางสงขลาก็ต้องป้องกันตัวเองเต็มที่ เราก็จะเห็นว่ามีป้อมปืนป้อมปราการมีกำแพงเมือง มีคูเมืองที่มันยังหลงเหลืออยู่ณถึงเวลานี้ในยุคของสุลต่านสุไลมานชาเนี่ย 30-40 ปีเนี่ยไม่มีใครกล้ามารุกรานเป็นโอกาสให้สุลต่านสุไลมานสร้างบ้านแปลงเมืองสร้างกำแพงทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ท่านเสียชีวิตแต่สุลต่านสุไลมานมีลูก3คนด้วยกันก็คือท่านคนโตก็คือท่านมุสตาฟาคนที่สองก็คือท่านฮุเซนคนที่สามก็คือท่านฮัสซัน นะครับพอ สุลต่านมุสตาฟาชาครองราชย์แทนบิดาก็เกิดสงครามระหว่างสิงโกรานครกับปัตตานีเกิดสงครามการลุกไล่ล่าของนครศรีธรรมราชจนกระทั่งว่าสิงโกรานครเนี่ยโดนยุบนะครับโดนยุบก็แปลว่าต้องสลายเมืองสลายเมืองประชาชนที่อยู่รอบข้างทั้งหมดเนี่ยก็ถูกกระจายไปอยู่รอบนอกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะไปหาดไข่เต่าพัทลุง ปากพยูนนะครับอำเภอเมืองนาทับหรือที่คูเต่า ในหาดใหญ่นะครับในรอบนอกทั้งหมด ส่วนที่เป็นราชวงศ์ที่เป็นลูกหลานของท่านสุลต่านสุไลมานคน60 ปีขึ้น ก็จะพาไปอยู่ที่ชัยยานะครับท่านมุสตาฟาอายุขณะนั้น60 ปีกว่าแล้วก็ไปอยู่ที่ชัยยาจะมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านสงขลา และก็มีสุสานของท่านสุลต่านมุสตาฟาหรือพี่พญาพิชัยภักดี ต่อมาก็ท่านฮุเซนก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นปลัดเมืองชัยยานะครับและก็ต่อมาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองพัทลุง ส่วนน้องชายนะครับคือฮัสซันยังเล็กอยู่ก็พัฒนาตัวเองมาจนกระทั่งว่า มาเป็นพญาราชบังสัน ในกทมทั้งหมดนะครับในสายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนของสงขลา หลังจากที่โดนยุบแล้วก็เป็นเมืองร้าง ร้างอยู่เกือบ250 ปีถึง300 ปีนะครับเมืองก็โดนไปฝากไว้กับที่เมืองแหล่งที่สองที่แหลมสนซึ่งมีคนจีนมาพักอาศัยจากเมืองอาณาจักรไปเป็นหมู่บ้านเล็กๆ คนจีนเขาก็ฉลาดเขาก็พัฒนากลายเป็นเมืองใหญ่นะครับมาถึงยุคของเราสามก็สั่งให้ย้ายอันเนื่องมาจากว่าประชาชนมากขึ้นหลังติดภูเขาน้ำจืดไม่มีก็ย้ายไปอยู่สงขลาเราสามก็มอบตังไว้ให้ เจ้าเมืองสงขลานะครับไว้ 3,000 ช่างเพื่อพัฒนาและก็ทำรูปแบบต่างๆแล้วก็ขนหินจากเมืองเก่าที่นี่ไปทำที่นู่น พี่น้องที่ติดตามชมรายการผมในฐานะอิหม่ามก็ พยายามที่จะพัฒนามัสยิดรองรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศจากกทมจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้จากรัฐมาเลเซียในพื้นที่เรามีทั้งหมด20มัสยิดด้วยกันในอำเภอสิงหนครแต่มีประชาชนเป็นแสนนะครับแต่ว่าประกอบอาชีพประมงเป็นส่วนใหญ่และก็อาชีพหลักก็ขายแรงงานเป็นคนที่ยากจนแต่พวกเราก็ตระหนักถึงความเป็นลูกหลานสุลต่านสุไลมานชานะครับก็อยากให้พี่น้องมีโอกาสติดตามชมรายการแล้วมาเยี่ยมชมเรา
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ในช่วงของวันละหะดีษนะครับเราจะสับเปลี่ยนอาจารย์ผู้มีความรู้มานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนำสู่การปฏิบัติท่านอาจารย์มิตรดาราฉายนะครับยังพร้อมที่จะพบกับพวกเรานะครับในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ฟังพี่น้อง ที่อยู่ในประเทศไทยที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องทุกท่านนะครับ ต้องใช้คำทักทายแบบนี้เพราะว่าวันนี้ภาษาไทยของเราก็เพื่อนบ้านหลายๆประเทศพูดได้นะครับ และเราเป็นคนไทยเราก็พยายามที่จะสื่อสารกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ คำสอนจากท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็เป็นคำสอนเพื่อที่จะเป็นแนวทางของการดำเนินชีวิต ทุกๆคำทุกๆสิ่งที่ออกมาจากลมปากเนี่ย ภาษาอาหรับเรียกว่าเป็นลาฟัสหรือเป็นกะลิมะเป็นคำพูดที่จะต้องอะไรครับต้องรับผิดชอบ ดังนั้นวันนี้ในสังคมบ้านเราเนี่ย สำหรับผู้ศรัทธาสำหรับผู้ที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้เป็นพระวจนะก็คือว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร ฟัลยะกุนคอยรอนเอาลิยัสมุต จงพูดในสิ่งที่ดี ถ้าพูดดีไม่ได้ก็ให้นิ่ง จงสงบจงเงียบ แต่ก่อนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์จะใช้คำนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์เกริ่นประโยคด้วยกับคำว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรคนใดก็ตามที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์แล้วก็มีอีหม่านศรัทธาต่อวันสิ้นโลก รู้กฎหลักการศรัทธาเนี่ยมี6ประการ แต่รอซูลุลลอฮ์นบีมุฮัมมัดยกมาเพียง2คำก็คือว่า ถ้าท่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็หมายความว่าโลกเนี้ยท่านอยู่แบบคนที่มีศรัทธา แล้วก็ท่านศรัทธาต่ออะไรครับวัลยอมิลอาคิรท่านเชื่อว่าตายแล้วเนี่ยต้องเกิดใหม่ต้องไปชำระแล้วก็ต้องไปถูกสอบสวนแล้วก็ต้องมีการพิพากษากับการที่จะก้าวไปสู่ว่าท่านจะไปสู่ที่ดุนยาสวรรค์หรือว่าจะนรกเนี่ย ถ้าท่านเชื่อ ท่านศรัทธากับอัลลอฮ์ศรัทธากับวันสิ้นโลกแสดงว่าอีหม่านของเราศรัทธาของเรานั้นอยู่ในบนความยำเกรงเนี่ย รอซูลุลลอฮ์ก็จึงใช้คำว่าฟัลยะกุนคอยรอนจงพูดในสิ่งที่ดี เอาลียัสมุตจงเป็นบุคคลที่นิ่ง ดังนั้นถ้าเราดูคำสอนของอัลอิสลามที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราจะพูดอะไรถ้าจะพูดถึงใครเราพูดในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์กับคนคนนั้น แต่ถ้าเราพูดดีไม่ได้ เรากล่าวถึงคนคนนั้นไม่ได้ในมุมมองหรือภาพมองที่เป็นภาพบวก เรายังมีอคติเรายังมีความรู้สึกกับคนคนนั้น เราก็ไม่ต้องพูดถึงเขาเราก็นิ่งซะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราไม่มีหลักเราไม่มีเกณฑ์เราไม่มีคำสอนเราไม่มีแบบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามท่านผู้ฟังที่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าวันนี้ถ้าเรามีศาสนาและเรานำสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาของตนที่เรานับถือนะ แล้วเราก็มาดูว่ามีศาสนาไหนที่สอนให้คนไปด่าคนอื่น ไม่มีหรอกครับเพราะถ้าเราเป็นบุคคลที่นับถือศาสนาเนี่ยทุกศาสนาไม่มีการสอนให้ไปทำร้ายหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้กับศาสนิกที่เป็นศาสนาอื่น แต่ถ้าหากว่าวันนี้ถ้าเราทุกคนกลับมาแล้วก็มาดูคำสอนแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนเนี่ย เราก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องหรือไม่ นะครับก็อยากจะเตือนตัวผมและเตือนผู้ฟังทุกท่านว่า เราต้องช่วยกัน กับการที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนในครอบครัว เราจะต้องช่วยกันกับการที่จะเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ แล้วก็จะต้องเป็นแบบอย่างกับการที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ดังนั้นถ้าเราไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์เรา แต่เราจะชื่นชมคนอื่นเราก็ชื่นชมคนอื่น ผมขออนุญาตยกเป็น คำสอนของอิสลามในภาพหนึ่งก็คือว่าวันนี้ถ้ามีคนมาถามว่าในกอคนนี้ดีหรือไม่ รู้ครับว่าเขาไม่ดีแต่เขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้อะไรใครแต่เขามีนิสัยที่ไม่ดี เราก็อย่าไปพูดเลยครับเรานิ่งเถอะ เพราะคนที่ฟังจากปากเราเนี่ยเขาต้องไปพูดต่อแน่แล้วเมื่อไปพูดต่อมันก็ไป2 3 4แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาหาว่าเราเป็นคนเริ่มพูดเราอยากให้สังคมชีวิตของเราอยู่กันแบบมีความสุขเราก็จงให้เกียรติกันและกันด้วยกับการที่อะไรครับพูดในสิ่งที่ดีแล้วก็พูดดีไม่ได้ก็ให้นิ่งเสียนะครับนี่คือหลักการที่เป็นคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าเราทุกคนนั้นจงเป็นบุคคลที่พูดในสิ่งที่ดีๆนะครับก็คิดว่าวันนี้คำที่ผมนำมาบอกกับท่านก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นคำพูดที่ดีที่มาจากศาสดาและเราก็นำไปบอกต่อและปฏิบัติกันครับ วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
การทำงานในสังคมนั้นไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ เป็นหน้าที่ของทุกคนเมื่อดูแลตนเองแล้วดูแลครอบครัว และถัดไปก็คือการดูแลสังคมนั่นเอง เพราะถ้าหากว่าเราช่วยกันทุกคนในสังคมก็จะเจริญเติบโตก้าวหน้าและเป็นสังคมที่ดีในอนาคตนั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มารร้ายชัยฏอนนั้นจะวนเวียนอยู่กับผู้ที่เป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะห้ามการล่อลวงจากมารร้ายชัยฏอนไปได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเขาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงชัยฏอนหมดหวังท้อแท้ที่จะล่อลวงให้บรรดาผู้ละหมาดในคาบสมุทรอาหรับหันมาเคารพภักดีต่อมันแต่ทว่ามันไม่เคยหมดหวังที่จะทำให้เกิดความแตกแยกทะเลาะมุ่งร้ายทำสงครามในระหว่างพวกเขาบันทึกโดยมุสลิม